สวัสดีครับ อยู่กับผมหลังเกม channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมยินดีเสนอ 5 แข้งใหม่ ฟอร์มไฉไล หลังจากตลาดนักเตะปิดตัวลง เราคงต้องจับตาดูนักเตะใหม่ของแต่ละทีม ว่าจะเข้ามาช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ จะมีนักเตะป้ายแดงส่วนหนึ่ง ที่สร้างผลกระทบนะครับในแง่ดีให้กับทีมได้แล้ว และนี่คือ 5 นักเตะที่ย้ายทีมแล้ว โชว์ฟอร์มเฉิดฉายกับสโมสรใหม่ได้เลย เริ่มต้นที่คนแรกนะครับ โรเมลู ลูกากู จากอินเตอร์มิลานนะครับไปเชลซี ลูกากูนะครับกลับมาร่วมงานกับสโมสรเชลซีเป็นครั้งที่ 2 ซึ่งดาวยิงชาวเบลเยียม ถือเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องมากที่สุดคนหนึ่งของยุโรป และเขาเหมาะสมมากนะครับสำหรับแผนการเล่นของโทมัส ทูเคิล โดยจุดเด่นของลูกากูนะครับอยู่ที่รูปร่างที่ใหญ่โต ช่วยให้เขานะครับครองบอลได้อย่างเหนียวแน่น และยังสามารถเชื่อมเกมนะครับกับมิดฟิลด์และแนวรุกคนอื่นๆได้ดี เขาสร้าง Impact ตั้งแต่นัดแรกที่ลงสนาม ด้วยการยิงประตูใส่อาร์เซนอล นอกจากนี้เขายังโชว์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการทะลวงแนวรับของปืนใหญ่ได้หลายครั้ง ขณะที่เกมเยือนแอนฟิลด์นะครับนัดล่าสุด เขามีประโยชน์มากในการเก็บบอลแดนหน้า ช่วยให้เชลซีนะครับที่เหลือผู้เล่น 10 คนเล่นได้ง่ายขึ้น สุดท้ายนะครับ ลูกากูเป็นหนึ่งในตัวเต็งลุ้นรองเท้าทองคำนะครับในฤดูกาลนี้ หากเขาสานต่อฟอร์มที่ดีแบบนี้ไปจนจบฤดูกาลและเชื่อว่าเขาน่าจะยิงประตูได้อย่างน้อย 20 ประตูในซีซั่นนี้ ต่อไปนะครับคนที่ 2 แดนนี่ อิง จากเซาท์แฮมป์ตันนะครับไปแอสตันวิลล่า แอสตันวิลล่านะครับจำเป็นต้องปล่อยกัปตันทีมแจ็คกี้ลิดออกจากสโมสร ซึ่งวิลล่าได้หันไปดึงแดนนี่ อิงนะครับดาวซันโวของทีมเซาท์แฮมป์ตันเข้ามาแทน โดยทุ่มเงิน 30 ล้านปอนด์คว้าตัวมาร่วมทัพ ซึ่งอิงคือนักเตะที่มีฟอร์มสม่ำเสมอมากคนหนึ่ง และมักจะโชว์ให้เห็นสัญชาตญาณนะครับความเป็นดาวยิงอยู่บ่อยครั้ง ถึงแม้ว่าในฤดูกาลที่แล้ว ทีมนักบุญจะมีผลงานไม่ค่อยดี แต่อิงนี่แหละครับที่คอยช่วยให้ฟอร์มของทีมไม่ drop ลงไปมากกว่านี้ มาในฤดูกาลนี้นะครับ อิงลงประเดิมสนามนัดแรกให้กับสิงห์ผงาด เขาก็สามารถทำประตูใส่วัตฟอร์ดได้เลย ขณะที่นัดต่อมา อิงโชว์กระโดดวอลเล่นะครับฟาดบอลเข้าประตูอย่างสวยงาม ในเกมที่พบกับนิวคาสเซิล ส่วนนัดล่าสุดนะครับ เขาทำแอสซิสต์ช่วยให้ทีม ตามตีเสมอเบรนท์ฟอร์ดได้ เท่ากับว่าตอนนี้นะครับเขาทำไปแล้ว 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์จาก 3 นัดนะครับ งานนี้ค่าตัว 30 ล้านปอนด์มีแนวโน้มว่าจะคุ้มอย่างยิ่ง ต่อไปนะครับคนที่ 3 แทมมี่ อับราฮัม จากเชลซีไปโรม่า แทมมี่นะครับตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับโรม่าด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโร บวกโบนัสอีก 5 ล้านยูโร โดยแทมมี่เป็นผลผลิตจากเยาวชนของเชลซี ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของเดอะบูนะครับรวมทั้งหมด 82 นัด ยิงไป 30 ลูก และทำอีก 12 แอสซิสต์ถึงแม้ว่า สถิติจะดูดีนะครับแต่ว่าเขายังไม่สามารถทำตามความคาดหวังของแฟนเชลซีได้การย้ายไปเล่นให้กับโรม่าน่าจะลดแรงกดดันไปได้มากและมันก็เป็นไปตามคาดจริงๆเมื่อเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นตั้งแต่2เกมแรกด้วยการทำ2แอสซิสต์ในเกมเปิดตัวขณะที่นัดล่าสุดก็ประเดิมยิงประตูแรกเป็นที่เรียบร้อยต่อไปคนที่ 4 อาร์ตลาฮาคิมี่จากอินเตอร์มิลานไปปารีสแซงต์แชร์แมง เปแอสเช ยอมทุ่มเงินกว่า 60 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวฮาคิมี่จากอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมโดยแบ็คขวาวัย 22 ปีมีส่วนช่วยให้อินเตอร์มิลานคว้าแชมป์กัลโช่ เซเรียอา อิตาลีเมื่อฤดูกาลที่แล้วสถิติของเขานะครับโดดเด่นมากเพราะทำไป 7 ประตูกับ 11 แอสซิสต์จากการลงเล่น 45 นัดรวมทุกรายการและการย้ายมาเล่นในฝรั่งเศสของฮาคิมี่เขาสามารถปรับตัวกับลีกเอิงได้ทันทีโดยเล่นร่วมกับเอ็มบัปเป้และเนย์มาร์ได้อย่างลงตัวเขาลงเล่นครบทั้ง 4 นัดแรกพร้อมกับทำ1ประตูกับ 2 แอสซิสต์เชื่อว่าฮาคิมี่จะเป็นกำลังสำคัญนะครับในการทวงแชมป์ลีกเอิงรวมถึงลุ้นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้และคนสุดท้ายเมมฟิส เดปายจากโอลิมปิกลียงไปบาร์เซโลนาเดปายย้ายมาจากโอลิมปิกลียงแบบไร้ค่าตัวแน่นอนว่ามีคนสงสัยในความสามารถของเดปายแต่ว่าเจ้าตัวได้พิสูจน์ให้คนเหล่านั้นเห็นแล้วด้วยการมีส่วนร่วมกับประตูทั้ง3เกมแรกกับเจ้าบุญทุ่มโดยยิงไป2ประตูและทำอีก1แอสซิสต์นอกจากนี้เขายังเป็นคนยิงประตูใส่ยูเวนตุสช่วยให้ทีมคว้าถ้วยโจอันกัมเปโทฟี่ในช่วงปีซีซั่นที่ผ่านมาเชื่อว่าดาวยิงทีมชาติฮอลแลนด์จะกลายเป็นคนสำคัญทั้งการสร้างสรรค์เกมลุกและผลิตสกอร์ให้กับอาซูกาน่าในฤดูกาลนี้ ก่อนจากไปในคลิปนี้นะครับถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องหลังเกม channel ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ